ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลมาตรฐานบรรยากาศห้องเรียน ข้าพเจ้า นางสาวฐิติมา ฝาคำ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จะมานำเสนอ Smart Classroom ห้องเรียนคนฮู้ ดังต่อไปนี้ ปฏิบัติหน้าที่ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาตรฐานด้านความสะอาดในห้องเรียน พื้นห้อง ฝาห้อง เพดาน ขอบหน้าต่าง ขอบประตู โต๊ะครู โต๊ะนักเรียน ตู้ชั้นวางเอกสาร กระดาน ไม่มีฝุ่น มีห้องน้ำ ห้องส้วม สะอาด ปลอดภัย มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ป้ายชื่อสมาชิกห้องเรียน ตารางเวร และครูประจำชั้น มีป้ายนิเทศเป็นปัจจุบัน เหมาะสมกับระดับชั้นเรียน ในห้องเรียนมีป้ายตารางเรียน และข้อตกลงของห้องเรียนแสดงชัดเจน โต๊ะครู โต๊ะนักเรียน เอกสารในห้องเรียนจัดวางเป็นระบบระเบียบ มีที่วางรองเท้า ถังขยะมีฝาปิด และมีที่เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด ปลั๊ก สวิตช์ สายไฟ อยู่ในสภาพดี ปลอดภัย มาตรฐานด้านบรรยากาศเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีเสียงหรือกลิ่นรบกวน อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีมุมสืบค้น มุมอ่าน มุมประสบการณ์ และมีสีสันของห้องเรียนที่เหมาะสม สบายตา กระตุ้นการเรียนรู้ มีตู้หรือชั้นเก็บสื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสม และมีปฏิทินปีปัจจุบัน มีนาฬิกาประจำห้องเรียน มีสื่อเทคโนโลยีที่จำเป็นและเหมาะสม เช่น สัญญาณอินเทอร์เน็ต เครื่องคอมพิวเตอร์ ดิฉันขอจบการนำเสนอห้องเรียนคนฮู้ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ